FootballKan รวมทุกช็อตเด็ดของฟุตบอล อัดแน่นข่าวสารวิเคราะห์ฟุตบอล ที่จะทำให้คุณไม่พลาดข่าวสารของวงการฟุตบอล ติดตามได้ที่ FootballKan ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พาทีมกลับมาเก็บ 3 แต้มได้อีกหน หลังจากเมื่อกลางสัปดาห์บุกไปโดนสเปอร์ตีเสมอด้วยสกอร์2-2 ซึ่งนายใหญ่ชาวดัตช์ชี้ว่าโอกาสตีตั๋วไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกยังคงสดใส หลังได้บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นฮีโร่ซัดประตูใส่สิงห์ผงาดในช่วงครึ่งแรก มันเป็น 3 แต้มที่ดี และผมคิดว่าเรามีฟอร์มที่น่าประทับใจ เราจัดการกับบอลได้อย่างวิเศษทั้งการครองเกมและการผ่านบอล เอริก เทน ฮากกล่าวหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังรั้งอันดับ 4 ของตารางได้ต่อไป ครึ่งหลังคุณต้องการนำไป2-0 แต่เราทำไม่ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นเกมที่ยากเสมอ ต่อการคว้าผลลัพธ์ ทางด้านแอสตันวิลล่าไม่แพ้มา 10 นัด แต่เราครองเกมได้และสกอร์น่าจะเป็น 3-1 หรือ 4-1 ทางด้านวิกตอร์ ลินเดเลิฟเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เขาคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จ จัดการกับโอลี่ วัตกินได้อย่างอยู่หมัด ทางด้านของบรูโน่ เฟร์นันเดสมีเกมที่ดีอีกนัด แผนของผมคือส่งเขาเล่นทางขวาเพื่อให้วิ่งทะลุช่องและเขาทำได้ดี ผมคิดว่าแผนนี้ได้ผลเป็นอย่างดี เราจะมองกันแบบนัดต่อนัดและเกมหน้าเราจะเล่นกับไบรตันดังนั้นเราจำเป็นต้องทำงานหนักกันอีกครั้งเราจำเป็นต้องแสดงให้เห็นถึง passion โดยไม่ต้องพะวงถึงอันดับตารางคะแนน เราคุมสถานการณ์ได้ในการแย่งอันดับท็อปโฟร์มันขึ้นอยู่กับเราและมันตกอยู่ในมือเรา